เออนี่ไงนี่ไง
นี่กำลังไปแล้ว
มาแล้วเหรอ
เออเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ไม่เดี๋ยวมัน
เนี่ยมาแล้ว
ไม่ได้
คือมันจะสุ่มเงี้ย
ต้องเตรียมพร้อมต้องเตรียมพร้อม
มันจะสุ่มเงี้ยหรือว่าแบบใครเป็นฆาตกรเลย
มันสุ่มน่าจะสุ่ม
เนี่ยมันบอกว่า
เออใช่มันน่าจะสุ่ม
เราต้องเป็นหนีมันเมื่อกี้
เฮ้ย
Survive the night อ้าวเป็นด่านแล้วเนี่ย
เป็นด่านเป็นเฮ้ยอันนี้มันดูโล่งนะ
เออเดี๋ยวได้ง่ายดีจากฆาตกรเอ๊ะ
เออเนาะ
ฆาตกรอยู่ไหนอ่ะหรือว่ามันยังไม่เกิดวะ
เขาได้ยินเสียงเขาได้ยินเสียง
ไม่รู้ดิ
ยัง
เฮ้ยมันมามัน
อ่ะเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตาวีไปไหนอะตาวีไปไหน
เนี่ยเขาวิ่งอยู่กับก้อนในเนี่ย
ไปหา ที่แอบเหรอ
เข้าบ้านเข้าบ้านก่อนอย่างแรกคือเข้าบ้านก่อนอย่างแรกเข้าบ้านก่อน
ได้
นี่มาทางนี้ดิมาเอ้าทำไมไปทางนั้นน่ะ
เฮ้ยมาแล้ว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 
ว้ามันมาแล้ว เออมันมาแล้ว
ก้อนในวิ่งมาทางนั้นก้อนในวิ่งทางนั้นเลยเฮ้ยมาโห
ว้าย เออ
มันวิ่งไม่ได้ด้วยไงก็เลยวิ่งไปทางนั้นเออนั่นแหละเออเมื่อกี้น่าจะเข้าบ้านก้อนในมันทางตันตรงนั้นอ่ะ
อยู่ในบ้านนะ ว่าในโดนฆาตกรไล่เหรอ
เคยตอนนี้มันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
อ๋อมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
ไหน
ดีมาก
เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนก็ได้
เอาไปไกลๆเข้าตู้รอเลย
ก็อ๋อ
ต้องหาของป่ะหรือว่าอะไรไปข้างบนไหมก้อนใน
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ขึ้นก็ได้อาชีพอยู่ไหนอ่ะ
โอเค
อยู่บ้านบ้านหนึ่งที่มีล็อกเกอร์ชั้นสองชั้นสอง
เออเนาะ
นี่ไง
ว้ายอีสอยเขาอยู่ด้วยเฮ้ยอยู่ด้วย
<laughs> ไปปิดมันต้องกดค้างอาชีพเข้ามาอาชีพเข้ามา
เดี๋ยว F E อะไรล่ะบ้าบอคอแตก แอบไปตู้ทุกคนอยู่เนี่ยหมดเลยเหรอ
เออ
ดีอ่ะ
ไม่แอบ
เขาได้ยินเสียงแล้ว
ถ้าฆาตกรมาก็ตายหมดอ่ะ
เขาได้ยินเสียงแล้ว
เสียงแบบเสียงหัวใจมาเฮ้ยใครเด้งใครเด้งอะไรเนี่ยอยู่เฉย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้ดิ
เสียงประตูแบบเอ๊ะ
ตู้ไปดูข้างนอกก็ได้ เออไอ้
ๆเฮ้ยใคร
อุ้ย
ใครเปิดปิดดิเฮ้ย
ใครเปิดใครเปิด
ไม่ใช่เขาใครเปิดนี่ปิดเร็ว
ปิด
ปิด
ใครกด
เออ
E อ่ะ
เขามันต้องกด F ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เขา F F F ไม่อีกก้อนใน E ว่าแล้ว
อ๋อ F บีน
มันมาแล้วเนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้วเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเลย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เออเสียงหัวใจ
เออว่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไอ้
หนีเลยหนีเลยหนีเลย
ว้าย ก็หนีดิครับ
นี่เอาเปิดประตูไม่ได้อุ้ยลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
หนีดิครับหนีดิโอ้ยโอ้ยโอ้โดนแล้วเนี่ยฮะ
เอาวันในโดนนะเขาวิ่งตามใครอยู่วะ
เออ
เขาแน่เลยใส่วิตาเขาแน่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยเขาคนแรก
อ๋อมันอยู่กับอาชีพใช่ไหม
เขาตายโอ้โหมันใส่ชุดรัสซาเวียนเก่าอ่ะเขาตาย
เป็นดำๆนั่นน่ะอาสนาวีเห็นปะเห็นปะ
ดำๆไหนวะอ๋อดำๆนั่นน่ะนะอันนั้น
เนี่ย
ก็นั่นไงผีนั่นน่ะอารยะไม่อยู่กับเองอารยะโดตาแดง
เฮ้ยไอ้อันนั้นใช่ไหมนั่นใช่ไหมไอ้ที่ดำๆนั่นน่ะ
เออดำๆอาสนาวีมันตามเองอยู่อ่ะ
ไหนวะอุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวว่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้โหโอ้โห
ได้ไงอ่ะมาดูได้ไงว่าเราอยู่
โอ้โหโอ้โห โอ้โห ตีไกลว่ะมันตีไกลมันตีไกลมันตีไกล
มารู้ได้ไงว่าเราแบบ มันรู้ได้ไงว่าเราอยู่ในตู้อ่ะ
โอ้
โอ้
เออใช่มันตีไกลอ่ะโอ้ได้เป็นไอ้นี่ละคนหนีแล้ว
ก็ถามอยู่ จะเป็นฆาตกรใช่ไหมพูดอย่างเงี้ย
เอออยากเป็นฆาตกรโอ้โห
เขาเอาไม่เข้าศูนย์อ่ะ
ของเขาอ่ะ
โอ้โหรอบนี้เป็นแบบทุ่งหญ้าเลย
โอ้
ก็มันเป็นแบบฟาร์มเฮาส์ไงเปิดกล่องนึงไม่ใช่กล่องนี่ฟางไงบ้า
ฟ้าอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
คืออะไรวะน่ะเขาตามเพื่อนมา
อ๋อตรงนี้ก็เปิดประตูเจออะไรวะเขา
เขาอยู่ไกล
เขาอยู่ห้องใต้ดินนะ
อยู่ไหนกันน่ะเขาอยู่ห้องใต้ดินด้วยตอนเนี้ยเออ
เขาอยู่ใต้ดินเหมือนกันเขาอยู่ใต้ดินแล้วเขาอยู่ในห้องน้ำ
เฮ้ยมันมีของให้เก็บ
ก็ใช่ไงเนี่ย
อาซาวีซอไปไหน
เขาเก็บของอยู่เนี่ยหรือว่าเราต้องเก็บให้หมดวะเป็นสีฟ้าๆที่
อันนี้คืออะไรอาซาวีซอ โอเคเราต้อง
มัน
เป็นลูกสี
เก็บให้หมดแน่เลย
เป็นผี
ฟ้าๆเนี่ยมันจะเป็นแบบบีคอนอ่ะหรือว่าเราต้องเก็บให้หมดวะ
เขาอยู่ไกลมากเขาไม่รู้ว่าเพื่อนตอนนี้เพื่อนอยู่ไหนว่า
เราฆาตกรนะ
เขาอยู่กับอาชีพป่ะตอนเนี้ย
เพื่อนก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน
เขาไม่มั่นใจว่าคนข้างๆเขาคือระยะหรือเปล่า
เขาเก็บได้สองอันแล้วอ่ะ
เขาเก็บได้เยอะมากเลยมันเจอเยอะมากเลย
เขาเก็บไอ้ PLL เขาไม่ได้เก็บเผื่อฆาตกรมาเฮ้ยมาแล้วแล้วไม่ได้ไปเกิดตอนนี้มันแล้วระยานเข้าแล้ว
เฮ้ย
เอาก็ว่าอยู่
เข้าตู้เข้าตู้รอ
เข้าแล้วปิดเออ
เฮ้ยใส่เขาได้เสียงใจปิดไฟปิดไฟ
เออปิดไฟ
ถามระยานดิ
ตอนนี้เขาอยู่ในทุ่งนาแบบ
เขาอยู่ในตู้เว้ยเขาอยู่ในตู้กัน3 คน
คนเออแม่งเบียดกันตู้
ไม่เขาอยู่ในทุ่งนาอยู่เนี่ย
ที่เหลือมาก
เออเนี่ยถ้าเราอยู่ใน
เฮ้ยฆาตกรมาฆาตกรมาฆาตกรมา
ไหนวะ
ยินเสียงนี่เสียวใจ
ถ้าเราอยู่ในล็อกเกอร์ยัน6 โมงอ่ะมันก็น่าจะชนะ
แต่มันน่าจะมาหาเราก่อน
เออเสียงหัวใจว่ะ
คือใกล้มากอ่ะเฮ้ยเสียงฮอตฟาดอะไรด้วยโอ้
ตี 4
ว่าเขาเจอ
UM แล้ว
แล้วตี 4
มันแล้วเขาเจอมันอ่ะทุกคน
ก็หนีดิ
ว่ายผีเปิดประตูโอ้ my god นี่เขากำลังวิ่งวิ่งแอบอยู่เนี่ยเขาขอแอบก่อนแล้วกัน
อ่ะเนี่ยมันบอกว่า
อุ้ย
you have been detected เนี่ยหรือว่ามันตรวจจับเราเจอวะ
พี่อะไรวะเนี่ยอยู่
ไอ้คลื่นอย่างเงี้ยคือแสดงว่ามันเห็นเรามันแบบมันรู้ว่าเราอยู่ไหนแต่ว่ามันไม่ฆ่าเราปะเนี่ย
โอ้เสียงหัวใจอ้า ว้าย
<laughs> โดนเหรอ
เขามันมาโอ้ my god โอ้ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาเจอวะเนี่ยเขาอยู่ไกลมากเลยนะเนี่ยว้าย
เฮ้ยตี 5แล้วตี 5แล้วตี 5แล้ว
โอ้เนว่าจะชนะเหรอ
แพ้แล้วเหรอตายแล้วเหรอ
เออ
ถ้ามันมาก็คือวิ่งหนียัน6
ชนะ
โมงก็ชนะเฮ้ยแขนใครทะลุออกมาวะ
ฆาตกรไม่ใช่ผี แขนใครวะแขนเขาเหรอ
ผี พวกเองอยู่ไหนเนี่ยไงว้ายพวกมันเห็นพวกเองอยู่ในล็อกเกอร์อะ
อ้าวแล้วยังไงเราต้องออกไปวิ่งไล่กับมันไหม
แล้วตอนนี้
มันไม่เห็นเขาไม่เห็นมันนะเขาไม่เห็นมันนะอยู่นอกเขาลองแบบ
มันออกมาแล้วตอนนี้มันออกมาแล้ว
มันไม่มีเสียงหัวใจนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าปิดเปิดไฟดิเฮ้ยปิดปิด
คอยมุมกล้องไอ้ไม่ ใครเปิดไฟ เขาเห็นมือคนอยู่ข้างนอกเขาลองใช้มุมแบบมุมหน้าตู้อะไม่เห็นฆาตกรนะ
ทำไมเขาดูไม่ได้วะเขาดูไม่ได้ว่ามันเป็นแบบแคบๆอ่ะ
เขาดู ต้องดูดีๆดูดีๆนะซาวีต้องมันต้องหมุนดีๆมันจะมีมุมหนึ่งดูได้ดูละ
เขาดูไม่ได้เอ้ย6 โมง
เฮ้ย
6 โมงแล้วชนะแล้วเอ้ยเอาเปิดได้เลยเออ
เย้
เออนี่ไงเรารอดเนี่ย
ของ
ตบมือสิครับรออะไร
เออเนี่ยระยานก็รอดรอดกันหมดเลยอ่ะ
อุ้ยเออ survival อีกแล้ว
อ้าวเขาเป็นฆาตกร
ห้ามฆ่าเขาก่อนซาวีไปฆ่าใครก็ได้
จริงเหรอ มันขึ้นแบบไหนอะมันขึ้นแบบไหน
You are the slasher ไง
อ๋อ
เขาเป็นว่ะเออนับถอยหลัง
ไป แอบกันไปแอบกันไปแอบกันเฮ้ยมันเกิดแล้วว่ะมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วว่ะ
แล้ว
ก็นายไปไหนอ่ะ
โอ้ my god
เรียกแอบช่องนี้ได้นะคนนึง
มันเกิดแล้วมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว
ภาพมันจะเป็นขาวดำเว้ยไม่ชอบเลย
อีซอยอย่าเพิ่งเห็นเขานะ
เขาก็ไม่รู้อ่ะเขาเดินไปตามไอ้จุด
เขาอยู่กับระยานอยู่นะแบบจะแอบอยู่เนี่ย
แล้วทิปอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยเสียงแถวนี้วะเฮ้ยเขาเจอใครวะ
ว่าอีซอมาปะเนี่ย
เจอใครวะเมื่อกี้เนี่ย
ใช่อีซอไออีซออย่าเพิ่งมาฆ่าเขาฆ่าเอาคนข้างในฆ่าคนข้างในก่อนฆ่าคนข้างในก่อนอย่าเพิ่งเขา
ไม่เขาไม่ได้อยู่กับอาทิตย์
อีซอฆ่ากูปะเนี่ย
เออเรียบร้อย
อีซอมันเอาเขาก่อนนะ
<laughs> ก็เขาเจอแกก่อนไง
แต่ไม่เจอไอ้นั่นก่อนไอ้นั่นวิ่งเข้ามาข้างในของเขาเขาอยู่ที่
ระยานตอนนี้ระยานอยู่ไหน
ก็เขาว่าอยู่อะไรมันขยับแถวนี้วะเออไม่เขาเห็นก้อนในเลยมันไม่มีวี่แววของก้อนในเลย
เดิม ไม่แต่มันอยู่ในซอกนั่นนะซาวีมันอยู่ในซอกระยะแอมไอตู้เขาเห็นนะแต่เขาไม่บอกระยะอยู่ไหนระยะก็ได้ล่ะ
เขาจะไปให้ไกลที่สุดอาทิตย์ลองดูเขาเดี๋ยวเขาไปไกลมากเขาอยู่แบบในโคตรลึกเลยอะ
ไม่ใช่
เขา
ดูดิ
ใช่ประมาณนะฮะถ้ำๆหน่อยถ้ำ
มันเสียเวลาเพราะว่ามันนั่งเปิดทีละตู้เนี่ย
ๆก็อยู่ในถ้ำปะเนี่ย
ไม่เจอใครเลยว่ะ
เฮ้ยอยู่น้ำตก น้ำตก
เฮ้ยอะไรวะตี 3แล้วได้ศพเดียวเอง
ต้องเราไปให้ไกลที่สุดนี่ไงโอ้อะไรวะเนี่ย
กิสวี่แวสอยู่ในไหนเนี่ยในตู้อ๋อไม่อยู่ข้างตู้
ว้ายตกใจอ๋อระยานอยู่นี่ตัว
เออนี่เขาเจออีกคนเลยคนหนึ่ง
ใช่
ระยานอยู่
อายานก็ได้อยู่ด้วยกัน
เขาเจออีกคนหนึ่งแล้วเนี่ย
เย่ระยานไประยานไป
เออ
พอเจอ
ให้
มัน
ใครอ่ะ
ไกลที่สุดระยาน
ใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว
ไปให้ไกลที่สุดอย่าอยู่ตรงนี้เขาจะไปให้ไกลที่สุด
เออไม่เจอก้อนในจริงๆเลยเนี่ยเขา
อุ้ย
ยีก็นายแอบอยู่ในตู้
พยายามหาซอกที่มันแบบพยายามเข้าไปได้เว้ยเฮ้ยเขาได้ยินเสียงน้ำตกไม่เจอใครเลยว่ะ
เฮ้ยอยู่น้ำตก น้ำตก
เขาว่าแกกลับไปเมืองดีกว่าก็นายมันอยู่แถวรถตู้
รถตู้อ่ะเขาต้องเดินกลับไปอีกเหรอเฮ้ยเขาเจอใครอยู่ข้างหน้าเขาเจอใครอยู่ข้างหน้าเจอระยาน
อ่ะเรียนเจอเรียนเจออ่ะใช่เรียนเจอซาวี
ไม่นะระยาน โอ้ระยานเอ้ย
เออเรียบร้อย
5M ละ 5M ละ
เรียนตาย
ระยานตายแล้วนี่ไงน้ำตกนี่เขาเจอน้ำตกแล้ว
เหลือสองคนเท่านั้นเหลือสองคนก็คือก๊อตไนกับ
นี่บอกว่าที่ก็ในบอกเนี่ยเขาเดินมาเอ้ามันลึกตรงไหนวะมันก็แค่เป็นทางวนเลย
ไม่บักไม่บัก ยังไงทางวนแต่ว่ามันแบบมันดูยากหน่อยเออตอนนี้เองหาเขาไม่เจอหรอก
ก็นายไม่บักเหรอก็
เอ
ว่า 6AM
นายไม่ได้บักจริงเหรอ
อผ่าน
แล้วเย่ชนะ
ไหนวะก็ในอยู่ตรงไหนวะอยากรู้มากเลย
ก็นายอยู่ในหินน่ะ
หินไหนวะ
รถแดงอ่ะ
มันเหมือนแบบมันเหมือนเป็นหิมะเหมือนก้อนหิมะ
เนี่ย
อะไรคือบล็อกอะคืออะไรบล็อก
ไม่รู้ดิ
คนที่ชื่อบล็อกไง
BOX อะ
นั่นไงมีคนชื่อบล็อกมีคนชื่อบล็อกเนี่ยค่ะอาซาวีฆ่าคนชื่อบล็อกไป
ไม่รู้ เออ
เอาแล้วทำไมศพมันเป็นแบบนั้นน่ะ
ไม่ได้กินไง
อ้าวเขาเป็น you
นั่นแหละ
อ๋อ
are the soft เออนั่นแหละ
สแลชเชอร์ใช่โอ้โหไม่น่าพูดเลย
เออเออเออ
มันได้เป็นจริงด้วย
อือหือ
อาทิตย์ไปทางไหนอันนี้อาทิตย์ปะเนี่ย
เข้าแต่เขาเออนี่เขานี่เรียน อย่าอาซาวีต้องไปที่ลึกหน่อย
โหอันนี้มืดมากเลยอ่ะ
โอ้ยเหมือนอยู่ในท่อเลยอ่ะ
อย่าลงไปตรงนั้นมันจะมีเสียงน้ำเว้ยอยู่ในล็อกเกอร์ไหมอาทิตย์
คือไม่เอาเดี๋ยวมันตรวจเจอทุกวันเราก็ตายหาเราตามวีไม่รู้ว่าเอ้ยเขาได้เสียงยินเสียงหัวใจเรียนนำตอนนี้เรียนนำอยู่
อาทิตย์อยู่ไหน
มันมืดจังเลยวะ
โอ้ยเรียนลงน้ำอย่าลงน้ำเรียน
ไอ้เนี่ยมันเปิดได้อาทิตย์เข้ามาโอ้โหอย่างลึกอ่ะอาทิตย์
คือมันเขางงเนี่ยโอ้
เอ้ยตี 2แล้ว
ก็นายยังหาไม่เจอเลยเหรอ
โอ้โหลึกมากรอบเนี้ยอย่างลึกอ่ะ
เรียนเรียนไปไหนอ่ะ
เนี่ยตันละอันนี้ตันละเปิดล็อกเกอร์เลย
อ่ะเปิดล็อกเกอร์เลย
อย่างลึกอ่ะ
เออได้ยินเสียงได้ยินเสียงหัวใจ
ไม่ใช่
โอ้ยอุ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 ้ย where are you again ปิดรถปิดไฟ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเข้า เอา แล้วเราปล่อยเพื่อนให้อยู่ข้างนอกกันนะเฮ้ยเสียงมาว่ะเสียงมาว่ะพออยู่ในตู้แล้ว
มันมืดแบบนี้วะ มืดมาก
พออยู่ในตู้แล้วพอแบบมองมุมในเนี้ยมันเป็นแบบคนหัวล้าน
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวนึงมันจะมีมุมที่สามารถมองข้างนอกได้
โอ้มืดมากเลยอ่ะยังหาใครไม่เจอเลยนะดู
ก็ได้ ถ้าก็ในเจอแบบเจ๋งมากเลยเพราะเขาอยู่ลึกมากเฮ้ยใครเปิด
เฮ้ยใครเปิดเนี่ย
อย่าเปิดดิเฮ้ย
กูก็เต็มเลยก็ได้ฝะก็ได้เหวี่ยงมีดอยู่
เขาได้ยินเสียงมีด
Where are you
อุ้ยเอาละ
เกลียดเวลาเปิดตู้อ่ะยังไม่เจอใครเลยว่ะ
<laughs> ตี 3อะนะต้องสักศพหนึ่งแล้วก็ในเอาตี
อุ้ย
4แล้วก็ในสักศพหนึ่งดิ
เรายังหาไม่เจอเลยเดี๋ยวดูดิ
โอ้โหเสียงดังไม่เสียงหัวใจว่ะ เสียงหัวใจเสียงหัวใจ
โอ้ตอนนี้เขายังหาใครไม่เจอเลยงงมากเออมันมืดแล้วหาทางออกโอ้
ตันแล้วมันไปต่อ
เองชนะแล้ว
ตี 5
เขาหาใครไม่เจอเลย
เฮ้ยสักศพหนึ่งดิก็ในอ้าวผ่านก็ใน
พวกเองอยู่ไหนกันน่ะ
เขาอยู่แบบเดินมาเรื่อยๆเดินมาตั้งแต่ท่อแล้วแบบลึกมาเรื่อยๆลึกมาเรื่อยๆแล้วก็อยู่ในล็อกเกอร์ไป
โอ้เขาหาไม่เจออะ มันแบบมันมืดแล้วก็มันเออโอเคไปละ
นี่โอ้โหแล้วรอดยกตี้
เออ